สวัสดีเจ้าเงื้อเจ้า รักบ้านเกิดสาวเหนือเจ้า วันนี้เงื้อพามาดูตาน้ำนี่ วันนี้เงื้อจะมาต่อน้ำเข้าที่สวนนะเจ้าเข้าแปลงปลูกผักเจ้า เพราะว่าตอนนี้น้ำมันขาดเลยจะต้องเข้ามาตรงที่มันเป็นตาน้ำอยู่นะเจ้าเดี๋ยวเงื้อจะพาไปดูบรรยากาศตาน้ำที่ว่าเงื้อเอาไป ต่อจากสายยางเข้าไปที่ไร่นะเจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะเจ้า วันนี้มากับคุณแม่เจ้า นี่เดินทางมากับคุณแม่ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในป่าแล้วเจ้าบรรยากาศ พอเข้ามาอยู่ในป่าแล้วบรรยากาศมันก็จะเย็นร่มรื่นสดชื่นมากเลยเจ้า ตอนนี้มันนั่งอยู่ตรงชิงช้านี่เจ้า อันนี้เขาเรียกว่าชิงช้า นั่งเล่นก่อน นี่เจ้า นั่งสบายเลยเจ้า เดี๋ยวไปดูตาน้ำกันนะเจ้า เดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่เจ้า อันนี้เขาเรียกว่าตาน้ำนะเจ้า ก็คือเป็นต้นน้ำเลยเจ้าที่เรามาเอาน้ำที่จะเอาไปใช้ที่สวนนะเจ้าที่ไร่นะเจ้านี่ ดู น้ำมันมีอยู่แค่นี้นะเจ้ามีอยู่ไม่เยอะ แต่ว่าพอเราต่อเข้าไปที่ไร่ ต่อเข้าไปในสายยางมันก็จะไหลแรงขึ้น นี่เจ้า วันนี้จะได้มีน้ำรดผักแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเงื่อจะพาไปดูผักที่ปลูกกันตัวเจ้าว่าตอนนี้มันเป็นจะได้พ่องแล้วนะเจ้า ว่ามันโตขึ้นหรือยังว่าเงื่อปลูกผักอย่างปลาล่ำเดี๋ยวจะปาไปพอนะเจ้า นี่เจ้าตาน้ำเขาก็จะมาต่อเอาตรงนี้เจ้า นี่ ตรงนี้นี่เราจะมีสายยางอยู่ไว้ตรงนี้เจ้านี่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  นี่คือสายยางนะเจ้านี่ สายยางที่เราต่อเข้าไปจะไปเข้าที่ไร่เจ้า เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ไร่นะเจ้าว่าน้ำเรามาหรือยังนะเจ้า มาเยอะก่อ ไปพอด้วยเจ้า นี่คือบรรยากาศสวยๆ สวยงามมากเจ้า เย็นไปเนาะ ระหว่างที่เราเดินทางกลับนะเจ้าเราก็เจอต้นบอนต้นเล็กๆนะเจ้า เดี๋ยวก่อน เราขอดู ดูไม่ออกนะเจ้าว่ามันจะด่างก็ แต่รู้สึกว่าเห็นตรงกลางนี่มันเป็นสีขาวๆนะเจ้า แต่มันแน่ใจว่ามันจะด่างหรือเปล่านะเจ้าเพราะต้นมันเล็กมาก นี่คือต้นบอนที่มันออกตามลำห้วยนะเจ้าต้นบอนเล็กๆเจ้า เดี๋ยวเราจะเดินตามสายยาง เส้นสีดำๆนี่เจ้าคือสายยางที่เราจะต่อน้ำเข้าสวนนะเจ้า เราจะเดินตามแล้วก็เช็คไปดูเป็นระยะระยะเจ้าว่ามันมีน้ำมาก่อนนะเจ้า เราเห็นข้างหน้ามีป่าบอนโตย เดี๋ยวเราจะดูซิว่าข้างหน้ามันจะมีบอนด่างไหม นี่คุณแม่เดินนำหน้าไปแล้วเจ้า ไอ้ยา เราจะต้องค่อยเดินไปหน่อยเจ้า ตรงนี้มีแต่แบบนี้เจ้าสีเหลืองๆ แต่คงจะบ่ใช่บอนด่างนะเจ้า ขอเราดูทุกใบด้วยก่อน โอ้ตรงนี้บอนต้นสูง แต่ว่ายังไม่เจอบอนด่าง เราก็เดินไประหว่างที่เดินไปเราก็ แวะดูบอนไปตย เผื่อเราเจอนะเจ้าเผื่อแจ็คพอต เจอบอนด่าง เราเดินลงมาแล้วนะเจ้า แต่ว่าทางเดินก็ค่อนข้างจะแคบ ไปหน่อยนึงเพราะว่ามันเป็นลำห้วยนะเจ้า ก็จะต้องค่อยๆเดินลงไป เพราะว่าทางมันแคบแล้วก็มันเป็นก้อนหินก้อนใหญ่แต่ ก้อนหินก้อนใหญ่เลย โอ้โหต้นกล้วยป่าก็เยอะมาก นี่เราเจอต้นกล้วยป่า ต้นนี้ คิดว่ามันด่างไหม <laughs> มันมีแบบว่าลายเล็กๆนะเจ้า แต่ว่าคิดว่ามันคงไม่ด่างอะเนาะ ต้นกล้วยสูงมากเลยเจ้า กล้วยป่า กล้วยป่าส่วนใหญ่จะเป็นต้นสูงนะเจ้า เพราะว่า เปิ้นจะต้องทำลำต้นให้มันสูง เพื่อที่จะขึ้นไปหาอากาศขึ้นไปหาแสงนะเจ้าต้นกล้วยป่าก็เลย ที่อยู่ในลำห้วยนี่มันจะเป็นต้นสูงนะเจ้า เราเดินลงไปแล้วเจ้า ตรงนี้รู้สึกว่าต้นไม้จะขึ้นเยอะเจ้า ครึ้มรู้สึกว่ามันจะมืดด้วยนะแม่ระวังเด้อ มันมืด เราต้องค่อยๆเดินย่องๆลงไปนะเจ้าเดินเร็วบ่ได้นะเจ้า เดี๋ยวมันจะต้าวหรือว่าเดี๋ยวมันจะหกล้มนะเจ้าต้าว เราเจอรากของต้นไม้เจ้า อันนี้คือรากของมันนะเจ้า เราอะเขาน่ะขึ้นไปนั่งได้เลยเนี่ย <laughs> นั่งเล่นได้เลย โหแต่ว่าต้นมันก็ใหญ่เหมือนกันบอกว่าต้นไอ้อย่างนะแม่ เนี่ย ดู เห็นข้างหลังก็เจ้า มัน ตอนแรกเรานึกว่าเป็นเถาวัลย์นะแต่บ่ใช่เจ้าแต่มันคือรากของต้นไม้แต่ต้นไอ้อย่างบ่ฮู้นะเจ้า
ต้นไม้ไม่
บ่ฮู้จักชื่อ
มันก็หด
ฮะ
ไม่ขาฮด
แม่บอกว่ามันชื่อว่าไม้ขาหด ขามันหดมันเลยมีหางยาว <laughs> งามขนาดเลย นี่เจ้า นั่งเล่นก่อนเนาะ นั่งเล่น รากใหญ่มาก โอ้โห ขึ้นไปนั่งได้เลยนะ ขอขึ้นไปนั่ง โอ้โห นั่งได้แบบสบายๆเลยอะ เพราะรากมันใหญ่ ตอนนี้เราออกมาจากลำห้วยแล้วเจ้า นี่ด้านนู้นที่เราออกมาตะกี้ก็คือในป่าด้านนู้นนะเจ้า เราออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูที่ไร่นะเจ้า ว่าน้ำมันมาหรือยังนะเจ้า ไป เราไปดูกันเลย